ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 22 เมษายน 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็ อยากจะคุยเรื่องของ ทฤษฎีอันนี้นิดนึง เพราะว่าเราอ้างอิงเราเคยพูดเรื่องนี้ไว้ใน EP 214 ไว้แล้วเนาะ เป็นความฝันของเจ๊ตู่นะ ที่ในฝันนะก็คือขับรถมาแล้วก็รถก็ตก พอตกไปในน้ำปุ๊บแล้วรถก็แบบหมุนหมุนกลับไงหมุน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 ฟังแค่นั้นนะหมุนหมุนหมุน แล้วแค่นั้นดร.แต๋วก็รู้แล้วว่ามันจะเกี่ยวกับพลังงานที่แบบ แรงโน้มถ่วงของโลกอะเพราะว่าเรา เคยศึกษามาตลอดไงแล้วทีนี้มันมีคนฝันแบบนั้นมาตลอด ถ้าเป็นเหตุการณ์พวกอย่างนั้นดร.แต๋วก็จะมองออกเลยนะว่ามันคือพวกแรงโน้มถ่วงไง <laughs> พอแรงโน้มถ่วงก็คือไอแซคนิวตันแล้วก็อัลเบิร์ตไอน์สไตน์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะแล้วก็ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของทฤษฎีปฏิสัมพัทธ์ทั่วไปเนาะแล้วก็มันอยู่ในช่วงของปี 1917 อะไรเงี้ยแล้วทีนี้ตอนที่เขาอายุ 17เนี่ยเขาก็ เข้าเรียนหลักสูตรการสอนคณิตศาสตร์เพราะว่าเขาชอบคณิตศาสตร์มากเลยแล้ววันที่ 14 มีนาคมเนี่ยเป็นวันคณิตศาสตร์โลกเลยนะแล้ว แล้วแหละพวกแรงโน้มถ่วงต่างๆนั้นนะที่แบบค่าพายอาร์ต่างๆนะก็คือเกิดจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่เกิดจากไอแซคนิวตันทั้งนั้นเลยนะคะมันเป็นวิชาการนะแล้วทีนี้มันเป็นวิชาการที่ มันจำเป็นต้องนำมาใช้ในการแปลความฝันเพราะว่าถ้าเกิดแรงโน้มถ่วงเนี่ยคือถ้าเมื่อไหร่ที่มีการฝันที่เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงเนี่ยเลขมันจะมาออกไงมันจะออกตามนั้นเลยเห็นไหมเนี่ยไอแซคนิวตันเนี่ยพอ ไอแซคนิวตันเนี่ยพอเนี่ยแรงโน้มถ่วงแบบนี้นะเขาจะเกี่ยวกับ ไอแซคนิวตันแล้วทีนี้เราก็รู้ว่ามันเป็นแรงโน้มถ่วงเราก็มาดูว่าไอแซคนิวตันเนี่ยเขาเกิดวันที่ 4 มกราคม 2185แล้วทีนี้เขาตายตอนอายุก็85ด้วยนะหวยก็ออก58เห็นไหมหวยก็ออก58นะแล้วทีนี้ มันมีอื่นๆด้วยนะแล้วทีนี้พอดร.แต๋วพูดคำว่า อ๋อมันมีเรื่องของ ช่วงนั้นนะมันเป็นการโรคระบาดที่ ไอแซคนิวตันเขาอยู่ในมหาวิทยาลัยนะแล้วเขาอยู่ถึง19เดือนเลยนะคะในการที่แบบมหาวิทยาลัยปิดไง19เดือนเนี่ยหวยก็ออก19เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับโรคระบาดแล้วทีนี้ ในช่วงที่เราฝันในงวดที่แล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวกับโควิด -19 ระบาดไงมันก็จะแบบมันจะเหมือนกันเขาเรียกว่าแรงโน้มถ่วงมันจะหมุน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 มากลับมาไงแล้วทีนี้พอดร.แต๋วพูดเรื่องของไอแซคนิวตันพูดถึงอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะอุ้ยแต่ละคนก็มาบอกว่าอุ้ยเขาพูดกันเรื่องหวยจะมาพูดเรื่องอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไอแซคนิวตันเอ้าก็แกไม่รู้เรื่องไงล่ะเนี่ย ชัดๆเลยเห็นไหมล่ะที่ฉันพูดมาเนี่ยมันเป็นวิชาการแล้วมันเป็นวิชาการที่ตายตัวเลยนะแล้วมันไม่สามารถที่จะ ไปอย่างอื่นได้อ่ะอ้าวมันเป็นเรื่องของวิชาการแล้วเห็นไหมมันก็เป็นเรื่องของหวยฉันก็พูดเรื่องของฉันเนี่ยแล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าเธอแบบ ไม่อยากจะฟังเธอก็ไปเปลี่ยนช่องหรือไม่ก็ปิดช่องไปซิ นะจริงไหมปิดทีวีของตัวเองไม่ดีกว่าหรือเรามาบอกให้ดร.แต๋วบอกว่าให้ไปทำอย่างอื่นเถอะวิชาการจังเลยนะเอา ก็ฉันเรียนปริญญาเอกมาเนี่ยฉันเสียเงินต้องเป็นล้านเนี่ยฉันก็ต้องเอาความรู้ของฉันมาใช้สิเอ้าฉันก็เป็นคนสอนตัวฉันเองนี่แล้วที่สำคัญเนี่ยไอ้ความฝันเนี่ยนะมันคือปรัชญามันเป็นวิชาที่ ถ้าใครได้มีความรู้นะคนนั้นชนะ ขอบอกแล้วที่สำคัญนะ ตั้งแต่เปิดคอร์สมาตั้งแต่เปิดไอ้ช่องมาเนี่ยครบ3 เดือนเนี่ยก็ได้เงินเป็นล้านแล้วนะเป็นล้านแล้วนะแล้วไอ้วิชาที่ฉันไปเรียนมาเนี่ยมันก็สมควรที่ฉันจะต้องสอนตัวเองอะฉันไม่ได้สอนเธอ นะรู้สึกว่า ต้องเอามั่งละเพราะว่าไม่ไหวแล้วพวกเนี้ยเพราะว่า จะต้องเอามั่งละเพราะว่าเห็น YouTube แต่ละคนนะแบบแอดมินแต่ละคนนะโดนแต่ละคน มาคอมเมนต์ข้างล่างนะดร.แต๋วแบบยอมไม่ได้หรอกเพราะว่าคน ไม่ยอมสำหรับดร.แต๋วไม่ยอมเลยนะ ไม่ยอมแน่นอนแล้วที่สำคัญคือถ้าเธอไม่ชอบเธอก็ไปปิดเครื่องของเธอสิอ้าวพอบอกให้ปิดเครื่องเธอก็หาว่าไล่เธออ้าวจริงๆฉันก็ไล่เธอนั่นแหละ คลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเดี๋ยวดร.แต๋วจะเล่าความฝันงวดต่อไปเลยนะเพราะว่างวดต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ น่าติดตามมากแล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยนะ เลขพวกนี้ยังเอาไปใช้ในต่อไปได้นะเพราะว่า <laughs> เห็นไหมมันเป็นเลขที่ต้องใช้มันต้องใช้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยมันต้องใช้ทั้งนั้นเลยนะสำหรับคลิปนี้นะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะถ้าใครเข้ามานะ